คณะสงฆ์และทุกภาคส่วนจันทบุรีค่ะ ร่วมเปิดโครงการปลูกต้นไม้สร้างอัตลักษณ์พุทธมณฑลเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เจ็ดสิบสาม พรรษา ที่พุทธมณฑลจังหวัดจันทบุรี พระเดชพระคุณพระพรหมวชิราธร เจ้าคณะภาค สิบสาม เมตตาเป็นประธานเปิดโครงการ ปลูกต้นไม้สร้างอัตลักษณ์พุทธมณฑลจังหวัดจันทบุรี เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครบ เจ็ดสิบสาม พรรษา พระราชปัญญาโสพล พระราชจันทโมลี พระราชธรรมเมธี พระวชิรกิจจากร และพระ อัฐโมลี ร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง โดยมีพระครูวิบูลย์พัฒนานุโยค เจ้าคณะอำเภอนายายอาม ในนามคณะสงฆ์และหน่วยงานภาครัฐกล่าวรายงาน โอกาสนี้คณะสงฆ์จังหวัดจันทบุรี นำโดยพระครูสุทธิตากาภิรักษ์ ได้ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน และประชาชนจิตอาสา ดำเนินโครงการปลูกต้นไม้หายากกว่า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ต้น อาทิ จันอิน จันเทศ จันทนา จันชมด จันหอม และจันดง เพื่ออนุรักษ์พันไม้ สร้างแหล่งเรียนรู้สมุนไพร และปรับภูมิทัศน์ให้สวยงาม โดยได้รับการสนับสนุนจากทุกภาคส่วน พร้อมกับวัสดุอุปกรณ์และกำลังคน ภายหลังพิธีเปิด พระเดชพระคุณพระพรหมวชิราธร ได้ร่วมปลูกต้นจันอินกับคณะสงฆ์และแขกผู้มีเกียรติ ท่ามกลางบรรยากาศแห่งศรัทธาและความสามัคคี ส่วนที่ว่าการอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี นายพัชรพัฒน์ศรีธัญนนท์ นายอำเภอบางละมุง ประชุมเตรียมความพร้อมจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วม นายอำเภอบางละมุง ได้แจ้งแนวทางปฏิบัติตามนโยบายกระทรวงมหาดไทย ที่กำหนดให้ทุกพื้นที่จัดกิจกรรมแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อาทิ พิธีทำบุญตักบาตร พิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ พิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อาคารอเนกประสงค์ โรงเรียนเมืองพัทยาสอง พร้อมขอความร่วมมือทุกภาคส่วน จัดกิจกรรมจิตอาสา เช่น ทำความสะอาดสถานที่สาธารณะ ปลูกต้นไม้ บริจาคโลหิต และประดับธงชาติ และธงสัญลักษณ์พระราชพิธี เพื่อสร้างบรรยากาศแห่งความจงรักภักดี และถวายพระเกียรติสูงสุด